ช่วงหน้าเป็นช่วงอะไรนะคะคุณอั๋น
ช่วงหน้านะครับเป็นช่วง Trend 14 นะครับติดตามกันมาแล้วนะฮะสำหรับเทคโนโลยีสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเพื่ออนาคต
ค่ะ
วันนี้เรายังมีภาคต่อกันนะครับสำหรับพลาสติกชีวภาพมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวให้น้องมิ้นพาคุณผู้ชมไปชมกันครับ
สวัสดีคุณผู้ชม Business Watch ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับมิ้นในช่วง Trend 14 เช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะเรายังอยู่กันกับในงาน Eco Product กับพี่ชัญญานะคะ ซึ่งพาเราไปเที่ยวไกลถึงญี่ปุ่นเลยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราไปเมื่อวานเนี่ยนะคะ คงได้ทราบถึงความพิเศษความน่าสนใจของพลาสติกชีวภาพกันไปบ้างแล้ว ซึ่งนอกจากจะเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติแล้วเนี่ยความสนใจไม่หมดแค่นั้นค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามชมกันได้กับพลาสติกชีวภาพ ผลิตภัณฑ์เพื่ออนาคตตอนที่ 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ชัญญายังอยู่ในงาน Eco Product ณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ เรายังอยู่ที่เรื่องราวของพลาสติกชีวภาพค่ะ และแน่นอนค่ะ เรายังอยู่กับคุณอภิภพพึ่งชาญชัยกุลเลขาธิการสมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพแห่งประเทศไทยค่ะ มาพูดถึงเรื่องราวของพลาสติกชีวภาพนะคะ มีไซเคิลคำนี้เป็นคำใหม่หรือเปล่าคะเนี่ย
ก็คงไม่ใช่คำใหม่ละครับในแต่ละบริษัทเขาก็จะมีลูกเล่นของเขาในการนำเสนออย่างอันนี้ผมก็เข้าใจว่ามาจากคำว่า
ค่ะ ค่ะ
new กับ cycle
อ๋อ
ก็คือการเอาสิ่งที่มันปลูกขึ้นมาทดแทนได้เนี่ยมาใช้นะครับ
ค่ะ
อย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ของทาง NEC ที่ทำมาจากพลาสติกชีวภาพนะครับ
อืม
ก็อย่างตัวเคสเนี่ยหน้ากากเนี่ย
ค่ะ
เป็นพลาสติกชีวภาพนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวนี้เป็นตัวจอทีวีซึ่งก็ใช้พลาสติกชีวภาพทำ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆมีการนำไปรวมกับอย่างอื่น
อืม
อย่างเช่นตัวนี้เป็นไฟเบอร์ของพืช ก็เอามารวมกับพลาสติกชีวภาพแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ
อืม ค่ะ
ก็เข้าใจว่าเนี่ยทำเป็นโทรศัพท์มือถือ
อืม
ได้ทำเป็นอะไรหลาย ๆ ตัวมีผลิตภัณฑ์โชว์อยู่
ค่ะ
นะครับ
แล้วความคงทนของพลาสติกชีวภาพเมื่อเปรียบเทียบกับพลาสติกโดยทั่วไปแล้วเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้างหรือเปล่าคะ
ณเวลานี้เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมาถึงจุดที่สามารถทดแทนกันได้แล้วนะครับ
อ๋อ
ความคงทนเท่ากันเลย
ค่ะ
นะครับถ้าเพียงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลิกใช้เราเอาไปเข้าลงปุ๋ยหมักเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยไป
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าวางไว้เฉยๆเนี่ยเหมือนกันทุกอย่าง
ค่ะแล้วและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบูธที่เป็นเรื่องราวของพลาสติกชีวภาพบริษัทนี้เขาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ คือทางยูนิติกะเนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทญี่ปุ่นซึ่ง
ค่ะ
เดิมเขาก็ผลิตฟิล์ม นะฮะถุงเนี่ยจากพลาสติกธรรมดาอยู่แล้ว แต่ก็ณปัจจุบันเนี่ยก็สามารถใช้พลาสติกชีวภาพเนี่ยผลิตได้นะครับก็จะเห็นที่ฟิล์มที่ผลิตอยู่ตรงนี้เนี่ยเอาไปเคลือบกับกล่องกระดาษ
ค่ะ อืม
นะครับเดิมเนี่ยเวลาเราเคลือบด้วยกล่องกระดาษด้วยพลาสติกเนี่ยพอเป็นพลาสติกธรรมดาเนี่ยพอไปทิ้งปุ๊บมันก็จะไม่สามารถย่อยสลายได้
ค่ะ
แต่พอเป็นฟิล์ม พลาสติกชีวภาพ ก็สามารถย่อยสลายไปพร้อมกับกระดาษได้เลยนะครับก็อย่างที่เห็นอยู่
รวม เคลือบกับกระดาษได้ด้วยใช่ไหมคะ
เคลือบกับกระดาษได้เลยครับผม
อ๋อค่ะ
ฮะนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นๆของบริษัทนะครับ อย่างเช่นทำเป็นโฟมก็ทำได้แล้วนะเวลานี้นะครับ
ค่ะ
เป็นแปรงสีฟันเป็นข้าวของเครื่องใช้เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันทำได้เหมือนพลาสติกทุกอย่างหมดเลย
อ๋อคุณสมบัตินี่เหมือนพลาสติกทุกอย่างเพียงแต่เวลาเราเลิกใช้แล้วเนี่ยมันก็ย่อยสลายได้ตามกระบวนการธรรมชาตินะคะแล้วในเรื่องของความปลอดภัยก็ยังเหมือนเดิม็
ใช่ ใช่ครับผม ฮะ ก ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น food contact นะครับ
ค่ะ
สามารถสัมผัสอาหารได้เหมือนกับพลาสติกทั่วไป
ค่ะ อย่างแก้วน้ำนี้นะคะสีสัน
นะฮะดูสีสันก็ทำได้สวยงามทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่รู้ไม่บอกก็จะไม่รู้เลยว่าเป็นพลาสติกชีวภาพ
ค่ะ ค่ะแล้วคุณสมบัติของพลาสติกชีวภาพเนี่ยสามารถนำไปใช้กับไมโครเวฟตามบ้านทั่วไปได้ไหมคะ
นะครับ ณเวลานี้ยังต้องดูอยู่ เพราะว่าบางตัวก็ใช้ได้บางตัวก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ผู้ขายผู้ผลิตก็จะมีบอก นะครับว่าใช้ได้หรือเปล่าก็คงต้องสังเกตดูก่อนนิดนึง
ค่ะ อีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจในเรื่องของพลาสติกชีวภาพนั่นก็คือบูธของเทียนจินนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ครับ ครับ
ผู้ชมคะไม่น่าเชื่อค่ะว่าพลาสติกชีวภาพเนี่ยเป็นเสื้อผ้าด้วยนะคะ
ครับผมก็จริงๆพวกนี้ก็ทำมาจากโพลีเอสเตอร์อยู่แล้วแต่เนี้ย
ค่ะ
bioplastics ก็สามารถทำเป็นโพลีเอสเตอร์ได้ อย่างเสื้อตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อปีที่แล้วที่ประชุมเอเปกสุดยอดผู้นำเอเปกเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้ตัด ชุดเนี่ยให้กับภรรยาหรือผู้ติดตามของผู้นำ ใส่
ค่ะ
นะครับ ก็ทำมาจากพลาสติกชีวภาพครับผม
จะเห็นว่าเนื้อผ้านี่มือเป็นผ้าจริงๆเลยสามารถซักได้ปกติรีดได้ปกติเลยนะคะ
เป็นผ้าจริงๆ ใช่ครับ รีดได้ปกติเลยครับ
มาถึงเรื่องราวของไฮไลท์พลาสติกชีวภาพกันนะคะมาถึงบูธนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เอาไปใช้จริงแล้วนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อการเกษตร
ค่ะ
ซึ่งผมมองแล้วว่าอาจจะใช้ได้ในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ก็มาดูเนี่ยฮะ
เริ่มต้นจากจุดนี้นะคะ
ก็เป็นพลาสติกชีวภาพที่เอาไปทอขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เป็นแล้วก็ใส่ทรายเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วดูวิธีการที่เขาเอาไปใช้เนี่ย อันนี้คือเป็นที่เขาไปทำที่มองโกเลีย
ค่ะ
นะครับ ที่มองโกเลียเนี่ยก็คือเอาไปทำเหมือนกับเป็นตัวกักเก็บน้ำทำให้สามารถปลูกพืชในทะเลทรายได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ดูจากในภาพเนี่ยเห็นไหมฮะเขาเอาไปทำเป็นช่องๆแล้วก็เอาน้ำให้พอใช้อยู่ในแต่ละ
ค่ะ
area ปลูกพืชแบบควบคุม
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สามารถปลูกพืชในทะเลทรายในมองโกเลียได้เลย
แล้ว ค่ะแล้วตัวพลาสติกชีวภาพตัวนี้เนี่ยสามารถกักเก็บน้ำได้นานแค่ไหนคะ
นะครับ คือจริงๆมันอุ้มน้ำไว้แต่เดิมเนี่ยเขาใช้เป็นผ้าหรือใช้เป็นอะไรที่มันย่อยสลายไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
พอปลูกพับพอปลูกเสร็จก็ต้องไปเก็บออกมา
ค่ะ
แต่พอตัวนี้เป็นพลาสติกชีวภาพ ใช้ไปแล้วก็ทิ้งเอาไว้ได้เลยแล้วมันก็ย่อยสลายไปนะครับก็ทำให้ลดขั้นตอนในการที่จะต้องไปคอยเก็บ
ค่ะ
อุปกรณ์ตัวนี้กลับขึ้นมานะครับ
ค่ะเรื่องราวของพลาสติกชีวภาพนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆทีเดียวค่ะและเราก็คงจะต้องมาจับตามองกันต่อไปนะคะว่าในประเทศไทยนั้นพลาสติกชีวภาพจะเติบโตไปได้ในทิศทางใดนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอภิภพพึ่งชันชัยกุลมากๆค่ะที่มาให้ความรู้เรื่องพลาสติกชีวภาพกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ น่าตื่นเต้นมากทีเดียวนะคะมาเจอคนไทยในงานนี้ค่ะ Eco Product ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะชัญญาต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แหมมองไปนี่นะคะพลาสติกชีวภาพก็แทบจะไม่มีความแตกต่างอะไรกับพลาสติกทั่วไปเลยนะคะสงสัยจะแตกต่างกันแค่เพียงว่ารักโลกมากกว่าแถมย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติด้วยนะคะ